ตอนนี้นะคะแม่เอกับน้องธีก็มาอยู่ที่บึงบอระเพ็ดนะคะ ที่จังหวัดนครสวรรค์เขาก็เดี๋ยวรอเวลาเขาจะเปิด 10 โมงเช้านะคะ ตอนนี้เรามาถึง 9 โมงครึ่งเนาะอันนี้น่าจะเป็นตุ๊กตาบอระเพ็ดนะคะเขาสร้างไว้เป็นตัวแทน ของบอระเพ็ดนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ เพราะว่าลักษณะของ บอระเพ็ดนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยตะปุ่มตะป่ำยุบๆไปอย่างเงี้ยนะคะ
มันแปลก
นี่คือต้นบอระเพ็ดค่ะ
แม่
ครับ
มันแปลกนะทำไมมันเป็นใบหัวใจอ่ะ
ครับ เป็นรูปใบเขาลักษณะคล้ายๆรูปหัวใจเนาะนะคะน้องธีเขาบอกว่าเหมือนจริงๆด้วยนะคะ ในป้ายเขาพูดถึงทำไมถึงชื่อบอระเพ็ดนะคะ ก็จะมี3เรื่องนะคะเขาสันนิษฐานกันเนาะที่ว่าตั้งชื่อว่าบึงบอระเพ็ดนะคะ ข้อที่1ก็คือเขาว่าในฤดูแล้งเนี่ยมีแบบว่าเป็นน้ำถูกทับถมพวก ใบไม้ต่างๆจนเปื่อยเน่านะคะแล้วพอมีคนมากินเนี่ยก็จะรู้สึกขมก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นบึงบอระเพ็ดนะคะ ข้อ2นะคะก็คือ เขาว่าคลองที่เนี่ยมีบอระเพ็ดเยอะนะคะ ข้อที่3นะคะก็คือลักษณะของกุ้งก้ามกรามค่ะ ตัวผิวเขาจะเป็นตะปุ่มตะป่ำคล้ายๆกับ ต้นบอระเพ็ดนะคะ อันนี้นะคะคืออาคารของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ จะเป็นรูปเรือขนาดใหญ่เลยเนาะ เขาเรียกเรืออะไรเรือยอชต์ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือฟาร์มแกะค่ะแต่จะเป็นแกะรูปปั้นแบบนี้นะคะเขาก็จะปั้นแบบลายต่างๆเลยน่ารักน่ารักนั่นเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตั๋วกันข้างในนะคะ ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ บึงบอระเพ็ดนะคะ ไปเลย
แม่มันมีไอ้ดอย
บาทแบบนี้นะคะ นี่ผู้ใหญ่นะคะเขาบอกผู้ใหญ่ บัตรละใบละ49 บาท นะ ชอบนี้หรือเปล่า เนี่ยไอตัวเนี้ย โอ้ยน่ารักเลยโอ้ยอันนี้สีน้ำเงินไอ้สีน้ำเงินเอ้ย
ไม่ เป็นเบอร์นี้
โอ้ย โอ้ยดอลลี่ดอลลี่ ดอลลี่ โอ้ ดอลลี่กับนี่เลยนีโม่ ปลาการ์ตูนนะคะปลาการ์ตูนกับดอลลี่เนาะ การ์ตูนต่างๆนะคะ เหมือนในการ์ตูนนีโม่เลยเนาะ ปลาเสือพ่นน้ำเนี่ยปลาเสือพ่นน้ำลูกเขาจะพ่นเอาแมลงตกลงมาแล้วก็จะกินแมลงตัวนั้นนะ โอ้ยสวยนะคะ โอ้นี่ปลาแป้นแก้ว ก็แอบอยู่ตรงตอเนาะ พี่ชอบไหม ปลานักเรียน อันนี้น้องๆคุณดูดิอันนี้ปลาอะไรกันเร็ว ปลาอะไรไม่รู้ปลาเผือก ปลาแรดเผือก โอ้สวยมากเลยปลาแรดเผือกโอ้ยดูโอ้ยนี่ปลากระเบน ปลากระเบนนะคะน้องๆไอ้ปลากระเบน
แม่ดูข้างหลังแม่ดิ
ครับโอ้โหเต็มเลย
มันก็เป็นครับ
ปลากระเบนปลากระเบนนี่ไงที่น้องธีอยากเจอ
ผม ผม โอ้ย
โอ้ยโอ้ยบายบายยกมือไหว้
พ่อ
ยกมือไหว้ มีสองข้างเนี่ยตา เขาอะ
เออมันยาวไปถึงนู่นเลย
ครับโอ้หางยาวมากเลยเนาะ นี่ปลาเลย ไอ้นี่นะคะตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ปากกระเบน
หัวเท่าน้องทีเลยหัวน้องที มีครีบหลังด้วย
ว่าแล้ว
โอ้ โหเท่ามือแม่เอกลางนี้เลยเนาะ น้องๆครับมาดูปลากระเบนขี่เรือกันนี่เร็วนี่นะคะน่ารักมากเลยแหละ ไอ้เป็นปลากระเบนกำลังแบบเป็นวัยรุ่นแบบน่ารักเลยเนาะ กำลังขี่เรือ
แม่ ไปตามมัน
ครับ
ตามมัน
ขี่เรือน่ารักมากเลย
แม่ตาม
แล้วสีเขาสวยด้วยนะ
เฮ้ย
กำลังลอยเลยลอยลอยลอยแล้วลอยแล้วโอ้มีสี่ตัว มีสี่ตัวค่ะขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
มันขึ้น
โอ้ยโชคดีจังเลย โอ้ย
อยากเป็นปากกระเบนนะ
กระเบนกระเบนบินไปแล้ว
ไปจอดตรงไหนอีก
โหบินเร็วมากเลย
ตามมัน
เอาตามไปดิ ตามปลากระเบนไป
เอามาตกปาก
มาเรียกกันแล้วอ่ะ
ต่อตรงไหน ต่อสุด
เท่จังเลยเนาะ
นี่ ทำหน้าให้เหมือนปลาตัวนี้ดิ
ตัวไปไหน มาหากัน ไปแล้ว ชื่อไทยนะคะเขาเรียกปลาปากจระเข้นะคะหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าปลา alligator นะคะ หรือปลาเขาดีเหมือนจระเข้เลยเนาะนับ รักมากเลยตัวนี้ลายจุดสีขาวด้วยค่ะอู้
ตะวิน
นี่นะคะน้องๆตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าเต่าบินนะคะตัวนี้ลักษณะเขาคล้ายๆตะภาพน้ำบ้านเราเนี่ยนะ หรือว่าเต่าจมูกหมูนะคะ ปลาออก้าออสการ์ปลาออสการ์ ว้าว เคก็ว่าสวย ใช่แล้วค่ะ สองนะคะจะเป็นโซนเกี่ยวกับนกนะคะหรืออาณาจักรนกในบึงบอระเพ็ดนะคะจะเป็นนก เป็ดน้ำนกอะไรเงี้ยประมาณนี้เนาะ นกต่างๆนะคะนกประจำถิ่นในบึงบอระเพ็ด ดูดิ เฮ้ยมีเสียงด้วย กดตรงนี้จะมีเสียง วักวักวักนกกวักนะคะนกกวักก็จะเสียงกวักกวักกวักถ้ากดตรงนี้นะคะ แม่เอก็ พาชมหมดทั่วพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของบึงบอระเพ็ดแล้วนะคะตอนนี้ก็มาอยู่โซนทางออกแล้วนะคะนี่คือร้านค้านะคะ มีร้านค้าข้างในด้วย ไม่เก็บให้ไม่เก็บให้ ออกมาข้างนอกนะคะก่อนเข้างานเนาะก่อนเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์นะคะเขาจะถ่ายรูปเราเนาะออกมาก็จะได้เป็นรูปกรอบรูปแบบนี้นะคะ
โอ้โห ออกมาร้อนเลย
กรอบรูปแบบนี้ แล้วดูน้องธีทำหน้า <laughs> ยิ้มเป็น
ร้อน
<laughs> ตลกดีอะก็สนุกมากเลยนะคะข้างในโอ้โหได้ความรู้มากเลยใช่ไหมครับน้องธีสนุกไหม สนุกเนาะ
ยังไม่หัวใต้ของเล่น
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะน้องๆคนไหนนะคะอยากจะมาเที่ยวที่นี่นะก็กดแชร์นะคะให้พ่อแม่แล้วกันด้วยเนาะเผื่อพ่อแม่ก็จะได้พามาด้วยนะคะมาดูแบบเหมือนที่น้องธีกับแม่มานี่นะ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเราอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ
ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
สวัสดีครับ